ไอ้คุณเอกอยู่เพชรบุรีนี่คือแบบว่า เพชรบุรีนี่คือเดี๋ยวก่อนนะ ต้องไปเล่นนี้แล้วร้านจานป้อม อุ๊ยอื้อหือ ร้านอาจารย์ป้อมมีตู้คีบอยู่นะเป็นร้านกาแฟแต่ว่า มีตู้คีบอุ๊ยโอ้โห ก็ถือว่าครบรอบ ไปอย่างสวยงามอีกรอบนึง
รอบละสอง
แต่ถ้าไม่ครบก็จะดี <laughs> โอ้โหอ้าวอาจจะได้ อ้าวเดี๋ยวก่อนนะคุณเอ็กอยู่เพชรอะไรอ่ะคนละเพชรเหรอ อะไร
ถนนไอ้นี่เปล่า
เพชร
เพชรบุรีตัดเพชรบุรีตัดใหม่
เพชรบุรี เฮ้ยโอ้โห เอาเยี่ยมรอบนี้แจ๋ว
เย้ สุดยอดเลยเตะพอ๊แล้วเอ้ย
เอะ